คณะประเภทนี้นะครับนะสำหรับน้องที่สอบเข้าคณะประเภทนี้คือออกแบบแฟชั่น design น้องอาจจะเจอใน หลายชื่อนะครับนะออกแบบแฟชั่นนะครับ แฟชั่น design ออกแบบพัตตาภรณ์ทั้งหมดนะครับที่แปลและสื่อกลับมาว่า คือ ออกแบบเกี่ยวกับแฟชั่นถือว่าเป็นคณะนี้ ทั้งหมดนะครับนะเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งนะครับถือว่าเป็น base ของคณะนี้อยู่ในผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายเท่านั้นเองนะครับ ก็บางทีก็จะตีรวมว่าเฮ้ยมันทำไมคล้ายกับผลิตภัณฑ์จังเลย นะครับก็ใช่ครับมันเป็น base ในลักษณะนั้นเพียงแต่ว่ามันเฉพาะทางลงไป นะครับแล้วก็เป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะโอเคนะครับนะเดี๋ยวเรานะครับคณะนี้นะครับถือว่าเป็นศิลปกรรมคณะในหมวดศิลปกรรม เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดว่าเขาต้องเรียนต้องสอนอะไรกันบ้าง ออกแบบแฟชั่นครับสอบอะไรกันบ้างนะครับเนื่องด้วยเป็นคณะในเชิงของศิลปกรรมนะครับแน่นอนครับตัวยืนพื้นเขาต้องมีวาดเส้นหุ่นนิ่งอันนี้ต้องมีอยู่แล้วนะครับการเขียนภาพบรรยากาศนะครับการเพื่อทำให้ลูกเล่นได้มากขึ้นน้องอาจจะสงสัยว่าทำไม drawing มันทุกอันเลยวะ drawing นะครับเป็นวิชายืนพื้นของแขนงศิลปกรรมทุกอัน ฉะนั้นไม่แปลกครับเพียงแต่น้อยหรือเยอะนี่ถือว่าน้อยครับ ถ้าเป็นสาขาพวกจิตรกรรมจะเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็เอากลับมาดูกันต่อนะครับการลงสีนะครับแล้วก็การออกแบบตัวละครหรือ Character Design ต่างๆนะครับนะแล้วก็นะครับออกแบบ Sketch Design เห็นไหมฮะ base ของคณะประเภทนี้มันเป็น base มาจาก Product Design อย่างหนึ่งนะครับแต่ก็ถือว่าเป็น Product ประเภทแฟชั่นนะครับ ทั้งหมดนี้คือพอร์ตหลักๆนะครับที่ต้องทำออกมาหรืองานที่ต้องทำออกมานะครับแล้วถ้าต้องหลุดไปสอบทฤษฎีน้องจะต้องสอบตัวนี้ครับ นะฮะทฤษฎีศิลป์ทุกสาขา ปัจจุบันนี้น่าจะใช้ชื่อว่า TPAT 2 นะครับก็หมดนี่ครับโอเคไหมครับหมดนี่ครับนะเดี๋ยวไปดูทีละอันกันว่ามีอะไรข้างในบ้าง Drawing หุ่นนิ่งนะครับการวาด Drawing หุ่นนิ่งนะครับเป็น basic พื้นฐานของคณะในเชิงศิลปกรรมเกือบทุกอันนะครับสถาปัตย์ใช้ในบางสาขานะครับวาด drawing หุ่นนิ่งนะครับส่วนมากก็จะใช้กับภายในนะครับนะ แต่ถ้าเป็นศิลปกรรมตัวอื่นใช้ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับหุ่นนิ่งหุ่นนิ่งคือหุ่นนิ่งๆต่างๆนะครับ ที่เป็นแม่แบบนะครับหุ่นนิ่งไม่ใช่หุ่นคนเลยนะครับหุ่นคนคือหุ่นคนนะครับหุ่นนิ่งก็คือเช่น ปากกานะครับถ้วยแก้วที่เป็นหุ่นนิ่งๆเป็นหุ่นแบบนิ่งๆเขาเรียกกันว่าวาดเส้นหุ่นนิ่งครับอย่างที่เห็นในภาพ การเขียนภาพบรรยากาศนะครับนะการเขียนภาพบรรยากาศนะครับ ก็จะเป็นนะครับอย่างที่เห็นนะครับ การวาดรูปภาพบรรยากาศมันเป็นเรื่องของมิติต่างๆนะครับ ถ้าลึกซึ้งกว่านี้จะเป็น delineation นะครับ เป็น basic ของการเขียนภาพบรรยากาศ นะครับ การเขียนมิติ one point two point three point นะครับ curve point พวกนี้นะครับ เป็นหลักการจำเป็นในการวาดรูปในทุกสาขาวิชา เป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ความสัมพันธ์ของมิติความลึกความตื้นนะครับ การลงสีครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เราต้องเข้าใจเรื่องนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเข้าใจแค่ตารางนะครับ แต่เราต้องเข้าใจการนำไปใช้ซะด้วย การออกแบบตัวละครนะครับ ในการทำเรื่องนะครับ หรือในการคุมธีมอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะต้องออกแบบตัวละครหลักๆก่อนนะครับ และให้เป็นตัวดำเนินเรื่องต่างๆ หรือดำเนินในการโชว์นั้นๆนะครับ เรื่องนี้เลยจำเป็นนะครับ ในการเรียนคณะเกี่ยวกับพวกศิลป์ประเภทพวกนิเทศนะครับ หรืออาจจะเป็นพวกเกี่ยวกับแฟชั่น เราจะต้องใช้ด้วยกันนะครับ Sketch Design for Product ประเภทแฟชั่น คือเฉพาะทางอีกแล้วนะครับ เฉพาะทาง ไปทางเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายโดยเฉพาะ น้องจะต้องเป็นคนวางธีมสีเลือกสีเลือกสรร เองอะไรเองวางนำเสนอเองนะครับ จริงๆก็คล้ายๆโปสเตอร์นะ ฮะแต่ว่ามันประยุกต์กันได้นะครับนะ sketch design ประเภทนี้นะครับ หรือว่าเป็นตัวของแฟชั่นเขา เพราะบอกแล้วว่าคณะนี้เขาโตมาจาก base ของคณะประเภท Product นะครับ หรือออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ เพียงแต่ว่ามันเฉพาะทางแคบลงมามีเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์เข้ามายุ่งด้วยนะครับ ยุ่งหนักเลยละครับ เพราะมันเป็นทั้งการแต่งกายทั้งหมดเลยนะครับ ทฤษฎีศิลป์นะครับทุกสาขาหรือ TPAT 2นะครับส่วนใหญ่ต้องสอบไว้นะครับ เพราะว่าเราจะใช้ในรอบ 3 แต่บังเอิญรอบ3เนี่ยมันรับไม่ค่อยเยอะนะฮะในรอบ 3 รับไม่ค่อยเยอะ มันเลยจำเป็นจะต้องรู้บ้างนะครับเผื่อน้องหลุดนะครับหลุดจากการรับรอบ 1 รอบ 2 แล้วไปสู่รอบ3นะครับอันนี้จะกลายมาเป็นพลิกเป็นตัวช่วยเลยนะครับ เราเลยจำเป็นจะต้องมีบ้างในคณะประเภทหมวดศิลปกรรมต่างๆนะครับ ติวเตอร์ผู้สอนนะครับนำทีมโดยพี่ตึกนะครับอนวัฒน์กล้วยไม้นายุทธยานะครับสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาสถาปัตยกรรมหลักนะครับ พระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับ ผู้ดูแลหมวดสถาปัตย์ ทุกสาขาวิชา และศิลปกรรมบางสาขาวิชานะครับ ส่วนพี่อีกท่านหนึ่งนะครับนะนำทีมศิลปกรรมนะครับ ชื่อพี่มานนะครับศิรวุฒิสุ จิระวงศ์นะครับศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิจิตรศิลป์นะครับ พระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับ ผู้ดูแลหมวด หลักนะครับศิลปกรรมทุกสาขาวิชา เช่นเดียวกันครับ
กำลังสงสัยใช่ไหมครับ ว่าพี่เป็นใคร แนะนำตัวกันนิดนึงครับ พี่ชื่อตึกครับอนวัฒน์กล้วยไม้นะอยุธยา เป็น Head Tutor นะครับ สถาบัน 2bee School of Art นะครับ และระบบ 2bee ออนไลน์นะครับนะพี่เป็นคนเขียนหนังสือ เหล่านี้ ทั้งหมดนี้ นะครับ แล้วก็นะครับ พี่เป็นคนที่ ไปออกรายการเหล่านี้ นะครับ ทั้งหมดนี่เหมือนกัน แหมเยอะดีจริง
คณะศิลปะในประเทศไทยนะครับ เรามาเข้าใจเริ่มต้นกันก่อนนะครับ คณะศิลปะในประเทศไทยเราแบ่งเป็น 2 หมวดใหญ่ๆนะครับ คือ 1 นะครับ หมวดสถาปัตยกรรมนะครับ 2 หมวดศิลปกรรมนะครับ คราวนี้เรามานั่งดูกันครับว่ามันต่างกันยังไงไอ้หมวดสถาปัตย์นะครับ คือศิลปะที่เกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับ วุฒิการศึกษานะครับ เป็นสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิต แล้วก็แยกตามสาขาต่างๆนะครับ ส่วนอีกหมวดหนึ่งนะครับ คือหมวดศิลปกรรมบัณฑิตนะครับ สองหมวดนี้นะครับต่างกันอย่างไรนะครับนะเอาหมวดสถาปัตย์กันครับ หมวดสถาปัตยกรรมนะครับ เป็นศิลปะที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างนะครับ วุฒิการศึกษาคือสถาปัตยกรรมบัณฑิตนะครับ แล้วก็แยกเป็นสาขาต่างๆ ส่วนวุฒิอีกประเภทหนึ่งนะครับ คือวุฒิศิลปกรรมนะครับนะหมวดศิลปกรรมนะครับ วุฒิการศึกษาที่ได้คือศิลปกรรมบัณฑิตนะครับ แล้วก็แยกเป็นสาขา ต่างๆ เช่นเดียวกันครับ โดยส่วนใหญ่จะมีแค่ 2 หมวดนี้นะครับ ส่วนไอ้รายย่อยต่างๆ มาถามกันต่างหากได้นะครับ เช่นครุศาสตร์บัณฑิต ศิลปกรรมนะครับ หรือวิทยาศาสตร์แต่เป็นสถาปัตย์บ้างอะไรบ้าง อันนี้นอกรอบได้นะครับ แต่อันนี้เอาคร่าวๆที่เป็นส่วนใหญ่ในประเทศก่อนนะครับ คณะนี้นะครับ ถือว่าอยู่ในหมวด ศิลปกรรมนะครับ สวัสดีครับ เรามาดูกันที่คอร์สเรียนกันครับ คอร์สเรียนเราก็มีแบ่งเป็น 2 ประเภทนะครับ คือแบบนับจำนวนครั้งนะครับ คือคอร์ส 10 ครั้งหรือ 15 ครั้ง แนะนำคอร์ส 15 ครั้งครับ น่าจะคุ้มค่าที่สุดนะครับ 4,299 บาทนะครับ ให้เวลาเรียน 4 เดือนครับ ตกสัปดาห์ละ 1 หนนะครับ หรืออีกประเภทหนึ่งคือน้องต้องการที่แบบว่าไม่จำกัดจำนวนครั้งเลยนะครับ เราก็จะให้ระยะเวลาเรียนไป เป็น unlimit ประเภท 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนนะครับ คุ้มค่าที่สุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2 เดือนนะครับ ประมาณ 2 เดือน ราคา 4,399 บาท ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ วิธีการนะครับที่คิดได้คุ้มค่าเราต้องเอามาเปรียบเทียบกันครับ เช่นเราเอาคอร์ส 15 ครั้งนะครับนะราคา 4,299 บาทเนี่ยมาเปรียบเทียบกับคอร์ส unlimit 2 เดือนนะครับ ซึ่งถ้าน้องเห็นราคาน้องจะพบว่ามันราคาจะต่างกันอยู่ประมาณ 100 บาท หมายความว่าถ้าน้องนะครับ เรียนได้มากกว่านะครับ 15 ครั้งเป็นสัก 16 ครั้งนะครับ น้องก็จะคุ้มแล้วถูกไหมครับ ซึ่งถ้าเรามาคิดดูที 2 เดือนเนี่ยอยู่ประมาณ 8 สัปดาห์เอง ซึ่งมันตกสัปดาห์ละ 2 หนเอง สรุปนะครับ นะฮะ ก็ น้องลองเลือกดูนะครับว่าอันไหนคุ้มค่าสำหรับน้อง เพราะบางคนมีเวลาเยอะๆเขาก็น่าเลือก unlimit บางคนมีเวลาแค่สัปดาห์ละ1หนเขาควรจะเลือกเป็นจำนวนครั้ง 15 ครั้งเป็นต้นนะครับ นี่คือบรรดาเหล่า น้องๆของเรานะครับ ที่เชื่อใจและมั่นใจในตัวเรา นะครับ เรามาเข้าใจคำว่าเก่งกับคำว่าผ่านกันก่อนนะครับ สมมุตินะครับคะแนนมี 100 นะครับ เราบอกว่าเฮ้ยถ้าผ่านเนี่ยมันคือ 50 เป็นต้นไปถือว่าผ่านนะครับ 70 เป็นต้นไปถือว่าเก่งนี่อิงตามเกรดเลยนะฮะ สมมุติเป็นอย่างนี้นะครับ มีน้องคนหนึ่งมาเรียนเพื่อให้ผ่านไปอย่างเดียว 50 50 50 ถ้าเป็นเกรดก็คือเกรดหนึ่งถูกไหมฮะแล้วน้องจะจบคอร์สเรียนพิเศษด้วยวิธีนี้เหรอครับ คือให้มันผ่านๆไป หรือน้องนะครับ ตอนนี้น้อง 50 อยู่ นะครับ ในบทที่1เมื่อเราเรียนกัน 10 บท น้องแก้ในบทที่ 1ไหม เสียเวลาหน่อย แก้ในบทที่ 1 ให้กลายเป็น 70 เพื่อบทที่ 2 น้องจะได้ 70 80 90 เรื่อยๆ แก้สิ่งที่ผ่านให้เก่ง แล้วค่อยเดินด้วยคำว่าเก่ง จนจบคอร์สด้วยคำว่าเก่ง นี่คือเก่งในนิยามความคิดของพี่นะครับ และของเรา เรามาเรียนให้เก่งครับ ไม่ใช่แค่มาเรียนให้ผ่าน เราจึงปรับพื้นฐานให้เก่ง เพื่อให้บทเรียน ที่ยากขึ้นน้องก็ยังคงเก่ง ถ้าน้องมีพื้นฐาน ที่ดีครับ